สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปเยี่ยมบ้านเด็กนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะฮะ เราจะไปเยี่ยมบ้านของน้องสิริวิมลทองภูเบศรนั่นเองนะครับ ก็เป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญา แล้วก็ทางด้านร่างกายก็คือ พิการซ้อนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปนะครับสำหรับน้องสิริวิมลนะ น้องแตงโมนะครับน้องแตงโมน้องสิริวิมลนะครับ ก็อยู่ใน พื้นที่ของอำเภอปะทิวนะฮะก็อยู่ในตัวอำเภอปะทิวเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับ จากหน่วยบริการมาจากบ้านน้องแตงโมนะครับ ก็ค่อนข้างไกลนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางนะโดยรถส่วนตัวนะครับ รถส่วนตัว เราก็จะเอานมไปให้ แล้วก็เอาสื่อนะครับ ไปสอนน้องแตงโมที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยว เรามา ติดตามกันนะครับ ว่าสภาพปัญหาของบ้านน้องแตงโมนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปตอนนี้นะฮะ เราก็เข้าพื้นที่ของ เขตอำเภอปะทิวแล้ว หน่วยบริการของเรานี่จะตั้งอยู่ที่ตำบลมาบอมฤตนะครับ จะห่างจากตัวอำเภอปะทิวก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะครับ 20 กว่ากิโล เราก็ ใช้รถส่วนตัวนะครับในการเดินทางมานะฮะ ก็มาเพราะว่าสงสารนักเรียนนะครับในช่วงโควิดนี้นะฮะนักเรียนก็จะต้องได้เรียนนะครับ หรือว่าได้ฝึกนะครับเขาเรียกว่าฝึกทักษะชีวิตนะครับ การเรียนรู้นะทางทักษะวิชาการนั้น เด็กที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญา หรือเด็กที่มีปัญหาทางด้านร่างกายเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เราก็จะใช้ใบงานหรือว่า ใช้แบบฝึกนะที่มีความเหมาะสมกับเด็ก ของเด็กที่พิการโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันนะตอนเรา อยู่บ้านของน้อง แตงโมกัน นะครับ น้องสิริวิมลทองภูเบศรนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะเกือบทุกหลังเลย นะแล้วก็ บุกป่าฝ่าดงเข้าไปนะครับ สายลุย นี่นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่ เด็กคนหนึ่งจะได้รับการศึกษา ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านน้องสิริวิมลทองภูเบศรหรือว่าน้องแตงโมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับว่าชีวิตของน้องสิริวิมลทองภูเบศรเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาให้บริการถึงที่บ้านเลยนะครับ วันนี้เราก็มีใบงานเอามาให้น้องสิริวิมลทองภูเบศรมาทำด้วยนะครับสำหรับน้องแตงโมหรือน้องสิริวิมลทองภูเบศรนี้นะครับ เป็นนักเรียนประจำของอำเภอปะทิวของเรานั่นเองนะครับ ทุกทีก็จะได้รับบริการนะครับจาก ตำบลสะพลีก่อนหน่วยบริการของเรานะครับ ตั้งอยู่ตำบลสะพลีนะครับ แต่ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่อำเภอปะทิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาให้บริการถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชีวิตของน้องกันครับสวัสดีครับ
ได้ไหมแปะ
น้องแตงโมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูประบายสีกันเนาะ น้องแตงโมใช้สีวาดรูประบายสีดอกไม้นี่นะครับ ดอกไม้ น้องแตงโม เอาสีอะไรก็ได้ที่ตามใจชอบเลยน้องแตงโมลองระบายดูสิครับ กินได้ไหม อันนี้ก็เราจะให้วาดรูประบายสีนะครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับของนิ้วมือแล้วก็ข้อมือด้วยนะครับ
แม่ก็ตายได้กับ
น้องแตงโมก็จะเรียนรู้ได้นะครับ เก่งมากเลยสวยมากนะครับ
มันไม่ได้เอาไปไหนเลยนะป้าเตี้ย
เก่งมากๆเลย
กินข้าวไหนต้นนี้นะ
น้องแตงโมก็จะมีความบกพร่องทางสติปัญญาด้วย แล้วก็มีความบกพร่องทางด้านร่างกายใช่ไหมครับคุณแม่ ครับ
เราก็แอมระบายนี้นะอย่าให้ออกนอกนะ
อย่าให้ออกข้างนอกนะ
เอาความรู้
สวยมากเลย
นี่เรารักไปทำได้เปิด